วาดดอกดาวเรืองอีกแล้ว รอบนี้ระบายสีเหลืองเป็นเส้นซิกแซกให้ได้รูปร่างวงรีแบบนี้ จากนั้นเติมวงรีด้านล่าง เพื่อเป็นฐานแล้วเติมกลีบปลายหยึกหยักเล็กน้อยพลิ้วๆใช้สีเหลืองระบาย ปัดจากในออกนอกและปัดจากนอกเข้าใน เพิ่มน้ำหนักด้วยการปัดสีส้มทับ ก็อยากให้เนียนนะนะ ทับด้วยสีเหลืองอีกรอบ จากนั้นเติมก้านและใบ ตรงโคนดอกจะใหญ่ๆหน่อยนะ ส่วนใบนั้นจะมีใบย่อยเยอะมากเลยอะเอาไปนว่าหนึ่งก้านก็วาดหลาย ๆ ใบก็แล้วกันนะ แน่นอนว่าเราก็ต้องทับด้วยเขียวเข้มมานะ ไม่ต้องระบายหมดนะ ระบายบ้างไม่ระบายบ้างอะตามภาษาเราแหละ แต่ว่าต้องกลบด้วยเขียวอ่อนอีกหนึ่งรอบนะ เพราะว่าเราชอบจำๆนะรู้สึกเหมือนมันเบี้ยวอะขออนุญาตเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะ พร้อมกับทำลายของก้านให้น้องสักหน่อย มันเลอะอะขออนุญาตลบนะ ต่อไปเติมดอกตูม วาดวงรีเติมโคนดอกแล้วลากออกมาเป็นก้านแบบนี้ เราจะระบายสีเขียวคุมโทนให้หมดก่อน จากนั้นเราจะเติมสีเหลืองด้านบนเล็กน้อย มาค่ะได้เวลาสีเขียวเข้มแล้ว อย่างที่บอกว่าไม่ต้องใส่เยอะนะ พอเป็นมิติ จากนั้นเติมเขียวอ่อนทับอีกหนึ่งรอบ นี่คือสิ่งที่ได้